ทางไหนลูกเดินตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายครับมีทางเดินที่เร็วกว่านี้ไหมเลี้ยวตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายครับผูค้ารมสอบได้หนึ่งร้อยคะแนนครับเก่งจังเลยลูกวิชาอะไรคะคณิตยี่สิบวิทยาศาสตร์สามสิบอังกฤษห้าสิบครับรวมกันเป็นหนึ่งร้อยพอดีครับ ทำหายที่ไหนคะ